เล่าหลังเล่นครับ น่าจะเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วครับที่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นี้เลย เหตุผลง่ายๆเลยครับ กูแค่ขี้เกียจ เพราะคอนเซปต์ของคอนเทนต์นี้ครับ ผมตั้งใจว่าผมจะพยายามจำให้ได้มากที่สุด แล้วนำมันมาเล่าตามความคิดและมุมมองของผมเอง คลิปนี้ครับมันไม่ใช่การสรุปเนื้อเรื่องแต่อย่างใด คือถ้าหากคุณอยากได้สรุปเนื้อเรื่องแบบละเอียดเข้าใจง่ายนะแนะนำว่าดูคลิปอื่นดีกว่าคลิปนี้ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่เพราะถ้าหากจะบอกว่าผมเป็นคลิปสรุปแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะอายอยู่พอสมควรเพราะสิ่งที่กูทำครับคือกูอ่านแค่รอบเดียวแล้วกูก็ไม่ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งด้วย เนื่องจากส่วนใหญ่ครับผมอยากจะเน้นพูดคุยเหมือนแลกเปลี่ยนความคิดและในคลิปนี้ครับนั่นก็คือเล่าหลังเล่น Amphoreus Honkai Star Rail คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ JS bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ในตอนเปิดของเนื้อเรื่อง Amphoreus นะฮะ เราก็จะได้เห็นครับว่าคนที่ร่วมเดินทางมาเพิ่มกับ Astral Express เนี่ย จะมีอยู่ด้วยกัน สองคน นั่นก็คือ Black Swan แล้วก็ Sunday พี่ Sunday ครับ ง่ายๆเลยคือแกอยากจะออกเดินทางไปโดยไม่มีจุดหมายก่อน เพื่อจะหาจุดหมายตัวเองได้ก็จะลงตรงนั้น ส่วน Black Swan ครับมีเป้าหมายนั่นก็คือ Amphoreus โดยดาวดวงนี้นะครับมันคือดวงดาวที่ตัดขาดจากภายนอกไปเลยเว้ย ซึ่งมันต่างจากเจริโรซิกตรงที่ว่าเจริโรซิกครับเคยเชื่อมต่อภายนอกมาก่อน คือผมจะพูดว่าโลกภายนอกแต่ไม่ไม่ใช่โลกดิมันเป็นจักรวาล แต่ Amphoreus ครับกลับกันเลย ดาวดวงนี้ไม่ไม่เคยติดต่อกับภายนอกเลยด้วยซ้ำและภารกิจของ Black Swan ครับนั่นก็คือมาเก็บเกี่ยวความทรงจำของดาวดวงนี้นั่นเอง เอาง่ายๆก็คือเจ๊แกหาได้เพราะว่าความสามารถของความทรงจำนั่นแหละ โดยถ้าหากไม่มีความสามารถของความทรงจำครับจะไม่สามารถหาตำแหน่งของดวงดาวนี้เจอได้เลย ส่วนสาเหตุนั้นครับผมคิดว่าในอนาคตน่าจะมีการเฉลยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นเหตุผลง่ายๆ อย่างเช่นแบบว่าก็กูไม่อยากติดต่อกับดาวดวงอื่นกูก็เลยปิดแม่งเลยอ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะใช่อย่างนั้นปะและการบุกเบิกครั้งนี้ คนที่ลงไปบุกเบิกมีเพียงแค่ตัวละครหลัก เอ็ม ซี ของเรา แล้วก็ต้านเหิงเพียงแค่สองคนเท่านั้น เนื่องด้วยจากว่ามีนาครับมีอาการป่วยจึงไม่สามารถลงไปด้วยได้ จากการคาดเดาของซันเดย์แล้วก็ Black Swan คิดว่าน่าจะเป็นผลจากความทรงจำนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ครับผมดีใจมากที่ในที่สุดมึงก็เล่นประเด็นนี้สักทีนะ เพราะนี่เป็นหนึ่งในปริศนาต้นๆเลยครับที่เกมนี้ปล่อยออกมา กูก็อยากรู้ว่าอดีตของมีนาเป็นคนยังไง เป็นคนที่ไหนทำไมนางถึงกลายเป็นก้อนน้ำแข็งและลอยอยู่ในอวกาศได้อะดีใจมากครับในที่สุดก็พูดประเด็นนี้สักทีทำให้การสำรวจดาว Amphoreus เป็นหน้าที่ของคนแค่สองคนเท่านั้นแถมจะลงจอดไปทางรถไฟทั้งคันก็ไม่ได้เลยนะ เนื่องจากว่าทางรถไฟครับไม่มีข้อมูลของดาวดวงนี้เลยให้การเลือกเป้าหมายในการลงจอดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุ่มอยู่พอสมควร คิดเอาแล้วกันครับ คือแค่ลงไปก็โดนสอยร่วงมาแล้วอะไม่รู้หอกใครด้วยนะด้วยตัวละครตัวแรกเลยครับที่เราเจอนั่นก็คือ phinon นั่นเอง คือแม้ในตอนแรกๆครับพี่แกจะดูไม่น่าไว้ใจมากเลยก็เหอะ แต่หลังจากช่วงกลางเรื่องของ patch นี้เนี่ยผมพูดเลยว่า ในบรรดาทุกคนในดาวดวงนี้นะ phinon เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากที่สุดแล้วเว้ยเชื่อกูดิถ้าแม่งจะมีพลิกล็อกว่าแบบจริงๆแล้ว phinon แม่งเป็นตัวร้ายกูว่าอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่จากใจคนที่โดนหลอกตั้งแต่ดาวเพนาโคนีมาแถมมาดาวดวงนี้แม่งก็โคตรโหดอีกโหดขนาดไหนมึงคิดดูพี่เมเดจริงๆชื่อพี่แกน่าจะอ่านว่า mydie ปะแม่งเห็นเราคือแม่งไม่คิดจะปล่อยกูไว้แน่นอนอ่ะดีนะที่คนแรกที่เจอเป็น phinon นะไม่งั้นเละเป็นขี้แน่นอนโดยเป้าหมายของ phinon ครับคือต้องการหยุดการล่มสลายของดวงดาวส่วนวิธีการก็คือรวบรวมพลังของไททันภายในดาวดวงนั้นและก็รับพลังเข้าไปเป้าหมายของ phinon คือการรับพลังของไททันเข้ามาในตัวเองนั่นเองในส่วนตรงนี้ฮะตัวเกมเปิดเผยแค่ว่าตอนนี้ phinon กำลังเข้ารับบททดสอบจากไททันอยู่ส่วนผลของมันครับไม่รู้ว่าจะ patch หน้าไหมหรือว่าอาจจะเป็นสอง patch อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โอกาสที่พี่แกจะสำเร็จเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรแต่ถ้าไม่สำเร็จเหรอตัวละครผู้ชายที่เล่นได้มันก็จะลดไปหนึ่งตัวนั่นแหละต่อมาครับ tribe ในตอนแรกที่ผมเล่นครับผมก็สงสัยอยู่ว่าทำไมน้องถึงใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าพวกเราตลอดง่ายๆเลยครับน้องแกมีร่างแยกผมไม่รู้ว่ามันร่างแยกไหมด้วยซ้ำโดย tribe ครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าไว้วางใจในดาวดวงนี้อยู่เหมือนกันน้องดูไม่มีพิษมีภัยมากเลยอะบทของน้องใน patch นี้ครับผมมองว่ายังไม่ได้เด่นถึงขนาดนั้นส่วนใหญ่น้องจะโผล่มาเพื่อมา support ตัวละครต่างๆเท่านั้นเองหลังจากที่เราได้คุยและทำข้อตกลงกับ phinon และ tribe เนี่ย phinon ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกันในเมืองน่าจะปลอดภัยกับตรงนี้อยู่พอสมควรเลยแหละให้ทายครับเข้าเมืองไปภาพแรกที่เห็นคืออะไรไอ้นึกว่าฉากสงครามคือในเมืองแม่งแทบไม่ได้ปลอดภัยเลยอะแล้วจะผ่านเรื่องราวมาได้ครับเราก็เข้าไปพบกับ aglea aglea ครับเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนโยนและใจดีอย่างมากแถมยังชอบชวนเราคุยด้วยนะสังเกตจากแชทที่นางส่งมาให้เราแถมความเป็นผู้นำของนางครับก็เด็ดขาดอยู่เหมือนกันอย่างตอนที่นางครับทำข้อตกลงกับเราว่าคุณจะอยู่ในดาวดวงนี้ก็ได้เราไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าอย่าเปิดเผยเรื่องนอกดวงดาวให้กับคนดาวดวงนี้ฟังปูมาขนาดนี้มึงก็น่าจะเดาได้นะใช่ครับมันมี เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งฮะที่คือกูแค่ไปขอให้แม่งถ่ายรูปแต่แม่งดันทะลึ่งไปดูรูปเก่าๆในเครื่องเฮ้ยลูกพี่นี่มันละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแล้วบอกเลยครับในเคสนี้มีนาน่าจะผิดอยู่พอสมควรมีนาถ้าเธอโหลดการ์ดเสร็จแล้วเธอ format ด้วยและสิ่งที่ไอ้หมอนี่ทำครับหลังจากนั้นคือแม่งเอาไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียในดาวดวงนั้นอีกเรื่องนึงที่ผมสงสัยเลยครับคือดาวดวงนี้ครับสามารถสร้างอารยธรรมที่ใกล้เคียงกับนอกดวงดาวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโดยพึ่งทรัพยากรภายในดวงดาวเท่านั้นมันเจ๋งมากเลยนะผมอยากรู้มากเลยถ้าดาวดวงนี้เปิดการเชื่อมต่อไปยังดาวอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตในดาวดวงอื่นได้ไหมแล้วจากที่ไอหมอนี่ครับไปเผยแพร่เรื่องนี้เสร็จแล้วฮะแม่งก็จะพยายามดึงดูดความสนใจฮะโดยการคิดที่จะตกเอ่อกูกลัวพูดไปแล้วมันจะโดนแบนวะเอาไงดีวะบัตจี้จำแล้วกันสุดท้ายครับเพื่อดึงความสนใจของมันเนี่ยเราก็เลยต้องเปิดเผยข้อมูลบางส่วนไปเพื่อความปลอดภัยของไอหมอนั่นนั่นเองอันที่จริงน่าจะปล่อยแม่งไปเถอะเพราะผลที่ตามมาครับก็คือการโดน aglea ลากไปสอบสวนและการสอบสวนของนางคือโหดมากเลยนะเว้ยคือถ้าหากเราเล่นตุกติกหรือว่าโกหกเนี่ยนางก็จะให้
Castorice.
เดินเข้ามาใกล้เรามากเรื่อยๆความสามารถของ
Castorice.
คือเมื่อสัมผัสกับสิ่งมีชีวิตไหนแล้วสิ่งมีชีวิตนั้นก็จะต้องขี้นั่นเองทีนี้เข้าใจหรือยังว่า aglea แม่งโหดขนาดไหน หลังจากที่เราตอบคำถามนางไปเรื่อยๆฮะนางก็โอเคอ่ะปล่อยไปก็ได้บวกกับการเกลี้ยกล่อมของ phinon นะฮะทำให้เราครับต้องไปช่วย phinon ในการรวบรวมพลังของไททันแทนนั่นเองแน่นอนครับ
Castorice.
ก็ตามมาด้วยเอออันนี้คือขอเพิ่มเติมนิดนึงนะอันที่จริงนะครับ aglea ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเราจริงๆหรอกคือนางก็แค่ตักเตือนเราแบบในวิธีที่หนักที่สุดเท่านั้นเองส่วนในเรื่องหลังจากนี้ครับผมคิดว่าผมไม่เล่าคุณก็น่าจะเดาได้นะคือเรารวบรวมมาได้แล้วเว้ยเอาตามตรงครับ quest ใน patch นี้เนี่ยสาเหตุที่นานไม่ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องเลยเพราะว่ากูสำรวจโลกอยู่กูเดินเข้าไปเอ้ยเจอกล่องตรงนู้นกล่องตรงนี้ puzzle ตรงนั้น puzzle ตรงนี้ไม่ได้แก้ puzzle ตามเนื้อเรื่องสักทีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจสำหรับผมเลยก็คือเบื้องหลังของตัวละครหลักเรานั่นเองย้อนกลับไปใน patch หนึ่งจุดสาม ได้ละมั้งในตอนที่คาฟกากลายเป็นตัวละคร playable เนี่ยมี quest quest หนึ่งครับของคาฟกาเราได้ข้อมูลบางอย่างจากสิ่งที่เบลดพูดนั่นก็คือคือพี่เบลดเนี่ยพูดเป็นไกลๆว่าเฮ้ยเราเคยเป็นสมาชิกทีมนักล่าสเตลารอนมาก่อนแต่ตัวเกมครับทิ้งปริศนาตรงนี้มาแบบหนึ่งปีเต็มๆเลยนะเพราะในช่วงเพนาโคนี่ครับตัวเกมไม่ได้พูดถึงอะไรเกี่ยวกับประเด็นตรงนี้เลยผมคิดว่าเขาน่าจะให้ตัวละคร Firefly เข้ามาในตัวเกมเพื่อให้เนื้อเรื่องมันสมบูรณ์มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะในซีนตรงนี้ครับคือผมสนใจแบบสนใจมากๆคือกูตาม cap แบบแทบทุก dialogue อะทำให้ผมอยากรู้ถึงความสัมพันธ์ของตัวละครหลักเรากับนักล่าสเตลารอนคนอื่นๆว่ามีความสัมพันธ์ในด้านไหนบ้างเพราะจากใน quest นี้ครับเราจะเห็นได้เลยว่าบางตัวละครเนี่ยคือนิสัยต่างกับตอนนี้มากๆเลยนะเว้ยยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง Firefly อะครับในซีนตรงนี้คือจะเห็นได้ชัดเลยว่า Firefly เป็นคนเงียบๆดูหม่นหมองไม่ค่อยพูดค่อยจาแต่ Firefly ล่าสุดที่เราเจอคือนางดูสดใสแบบสดใสมากเลยอะนั่นทำให้ผมสงสัยครับว่าในช่วงเนื้อเรื่องระหว่างนั้นครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแถมไม่ใช่แค่นั้นฮะในช่วงท้ายของการย้อนรอยความทรงจำตรงนี้ครับคือตัวเกมแม่งให้เลือกว่าจะไปคุยกับคาฟกาหรือ Firefly อ่ะบอกเลยครับนี่เป็นการเลือกที่ยากมากๆสำหรับผมฝั่งหนึ่งก็ตัวอวยกูฝั่งหนึ่งก็บทแฟนสาวแม่เลือกยากจริงๆแต่สุดท้ายผมก็ต้องเลือกครับใช่ฮะผมเลือกคาฟกาอันนี้ผมรู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะคือส่วนตัวแล้วครับผมอยากจะเสพเนื้อเรื่องด้วยตัวเองถ้าช่วงไหนครับมันไม่ใช่ช่วงความลับของเนื้อเรื่องเนี่ยผมแทบจะไม่ดูสรุปจากที่ไหนเลยเพราะผมอยากจะสัมผัสมันด้วยตัวเองแต่ quest เนี่ยครับมันทำให้กูรู้สึกว่าหรือกูควรสร้าง ไอ ดี รองกูดีวะคือผมอยากจะลองเลือก choice ของ Firefly อะว่าบทของนางจะเป็นประมาณไหนโดยบทของคาฟกานี่ครับนางจะแสดงถึงความเป็นห่วงความเอ็นดูเราอยู่เสมอแน่นอนครับดูเหมือนจะไม่ต่างจากล่าสุดที่เราเจอสักเท่าไหร่อาจจะเย็นชากว่านิดนึงซึ่งอันนี้ต้องรอดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างนั้นโดยรวมแล้วครับ patch นี้มีสิ่งที่ผมอยากรู้มากมายยิ่งกว่าดาวเพนาโคนี่อีกคือตอนดาวเพนาโคนี่ครับเราแค่อยากไขความจริงเบื้องหลังของดาวเพนาโคนี่แต่ในดาว Amphoreus นี้ครับจากการที่อยากรู้ว่าเอ้ยใน patch ต่อๆไปสถานการณ์ใน Amphoreus จะเป็นยังไงจะสามารถรวบรวมพลังของไททันมาครบได้ทั้งสิบสองตนหรือไม่คือแค่นี้ครับมันก็น่าจะใช้เวลาดำเนินเรื่องนานอยู่พอสมควรแล้วใช่ปะแต่พอทีนี้ฮะใน patch นี้ตัวเกมดันใส่อีกสองเรื่องเข้ามาทำให้ผมอยากรู้มากยิ่งขึ้นนั่นคือเรื่องอดีตของมีนารวมไปถึงอดีตของตัวละครหลักเรานั่นเองเอาละครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันเป็นการคาดเดาและการมโน ล้วนๆนะอย่าไปใส่ใจเรามาพูดถึงสถานการณ์ในอนาคตของดาว Amphoreus กันก่อนดีกว่าผมมองว่าในอนาคตเนี่ยโอกาสที่ phinon จะสำเร็จบททดสอบเนี่ยอาจจะไม่ใช่ patch หน้าก็ได้เพราะใน patch หน้าครับมีตัวละครที่เป็นสิบสองวีรชนเข้ามาในเกมถึงสองตัวคือ tribe ครับว่าไปอย่างแต่พี่ mydie เราเนี่ยแหละผมมองว่าใน patch หน้าครับดูท่าแล้วตัวเกมน่าจะพาเราไปเดินทางกับพี่ mydie เพื่อรวบรวมพลังไททันหรือเปล่าและระหว่างทางกลับก่อนจบเนื้อเรื่องแม่งก็จะให้แบบเราเดาสถานการณ์ของ phinon ต่ออะไรเงี้ยเหมือนตอนเพนาโคนี่อ่ะเห็นไฟฟลายกลับมาในร่างของแซมแล้วแม่งก็ตัดจบใส่กูเลยแต่ในกรณีที่ phinon ครับสำเร็จบททดสอบใน patch หน้าเนี่ยผมก็มีปัญหาอะไรเหมือนกันคือผมก็แค่เดาเฉยๆนะเอาละครับมาที่ประเด็นต่อไปนั่นก็คือเรื่องของอดีตมีนาจากที่ผมลองนึกๆดูเนี่ยฮะอดีตของมีนาเนี่ยครับมีข้อมูลที่ค่อนข้างน้อยอยู่พอสมควรเพราะเนื่องด้วยจากว่าตัวเกมครับแทบไม่แตะประเด็นนี้ของมีนาเลยเว้ยคือเรารู้แค่ว่าอดีตของมีนาครับนางเคยเป็นก้อนน้ำแข็งและลอยอยู่ในอวกาศครับข้อมูลมีแค่นั้นเลยแต่มันก็ยังมีเนื้อเรื่องตามอีเวนท์ที่มีนาครับพยายามที่จะตามหาความทรงจำของตัวเองเราอยากที่จะนึกถึงความทรงจำเก่าๆนั่นเองในส่วนตรงนี้ครับผมคิดว่ามันเดาอะไรมากไม่ค่อยได้ละมั้งแต่ถ้าจะให้เดาแบบ dark ไปเลยนะก็คือแบบดาวของมีนาถูกทำลายล้างไปแล้วนางได้แบบคนในครอบครัวแช่แข็งตัวนางให้กลายเป็นน้ำแข็งแล้วก็ล่องลอยอยู่ในอวกาศจนกระทั่งฮิมิโกะไปเจอเอ๊ะมันจะ dark ไปปะวะมึงคงไม่ใช้มุกนี้หรอกใช่ปะ ใช่ปะส่วนในเรื่องสุดท้ายเลยก็คืออดีตของตัวละครหลักเรานั่นเองจากที่อ่านเนื้อเรื่องมาครับข้อมูลแม่งมีน้อยพอๆกับมีนาแต่ข้อดีของเรื่องนี้นั่นก็คือเราสามารถรับรู้เรื่องราวผ่านมุมมองต่างๆของตัวละครได้อย่างเช่นเลยครับจากพี่เบลดจากบทพูดของเบลดแล้วครับที่ทำให้หลายคนรวมถึงผมด้วยเนี่ยมั่นใจเลยว่าตัวละครหลักเราครับต้องเคยเป็นหนึ่งในนักล่าสเตลารอนมาก่อนเพราะพี่เบลดได้พูดว่านอกจากเออใครนะเออผมจำไม่ได้ไอคนที่พี่เบลดพูดอีกคนหนึ่งอ่ะก็มีตัวละครหลักเราเนี่ยแหละฮะที่อยู่กับคาฟกาได้นานที่สุดแต่ทีนี้ครับทีนี้อะไรกันล่ะทำให้เราต้องแยกตัวออกมาจากนักล่าสเตลารอนอย่างที่ผมบอกไปครับอันนี้มโนล้วนๆนักวิทย์หลังบ้านกูจะหมดแล้วอย่างแรกเลยครับที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นั่นก็คือตัวละครหลักเราครับได้ไปเจอกับการต่อสู้ศึกหนึ่งและในศึกนั้นครับเราดองคีตัวของคาฟกาอาจจะไม่อยากให้เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นก็เลยพยายามหาวิธีให้เรากลับคืนมาถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยความหมายในการเป็นนักล่าสเตลารอนของนางเนี่ยก็น่าจะ complete แล้วปะเป้าหมายของนางคือนางอยากจะรับรู้ถึงความรู้สึกต่างๆเพราะในดาวบ้านเกิดของนางเนี่ยครับมันมีแต่ความโหดร้ายทำให้นางรู้สึกเย็นชาไปกับทุกสิ่งอย่างและเพราะอย่างนั้นครับมันเลยมาที่ข้อสองนั่นก็คือ กูไม่รู้ <laughs> ยอกยอกยอกอย่างที่สองที่ผมคิดเลยก็คือไม่แน่ฮะอาจจะเป็นที่ตัวเราเนี่ยเราอาจจะได้รับภารกิจบางอย่างจากเอริโอทำให้ต้อง reboot ความทรงจำและลืมทุกสิ่งอย่างไปแต่เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมครับเราจะสามารถจดจำได้ทุกอย่างเองทีนี้ถ้าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนั้นจริงอะนะผมคิดว่าไม่แน่ตัวเกมแม่งอาจจะทำเนื้อเรื่องที่แยกไปสอง route ก็ได้อะแบบ route หนึ่งเราเลือกที่จะอยู่ฝั่งนักล่าสเตลารอนกับอีก route หนึ่งคือเราเลือกที่จะเดินทางไปกับ Astral Express ต่อไปอย่างที่ผมบอกไปครับสิ่งที่กูพูดตรงนี้กู มโนล้วนๆคิดไปเองอ่ะเข้าใจปะเพราะงั้นครับฟังหูไว้หูคิดและวิเคราะห์เยอะๆหรือจะไม่เชื่อเลยผมก็ไม่โกรธนะและสุดท้ายนี้ครับในตอนนี้ Honkai Star Rail เดินทางมาถึง patch สามจุดศูนย์ แล้วคุณรู้ไหมครับมันยังมีอย่างหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมอยู่นั่นก็คือเสียงภาคญี่ปุ่นกูโคตรเบาเลยอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าภาษาอื่นเขามีปัญหาอะไรแบบนี้ไหมแต่ว่าในภาคญี่ปุ่นที่ผมใช้เนี่ยตอน gameplay ก็ว่าไปอย่างครับแต่ตอนคุยเนื้อเรื่องผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงอันนี้แอบเสียใจอยู่เหมือนกันที่ตาวรอบข้างแม่งดังกว่าบทพูดอะเอาเฮ้ยยังไงเนื้อเรื่องใน patch ต่อไปเนี่ยผมก็คงรอติดตามอย่างใจจดใจจ่ออยู่เหมือนกันหากใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดไปนะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะฮะเหมือนเดิมนะครับหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบาย จ้า